อืม สวัสดีค่ะ มาพบกับเปรี้ยวในช่องโชกุนโชกินเมื่อนี้เปรี้ยวได้ปลาหมึกพี่น้องลงทะเล <laughs> ไปได้ปลาหมึกมา เป็นหวัดลงคอเผ็ดได้กี่กินได้เบิดบ่ <laughs> พี่น้องนี่ ต้นบักเชอรี่นี่เบิ้งที่เปรี้ยวว่าหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่คักหวานพร้อม กินก่อน หวานฉ่ำมาก เป็นหวัดลงคอ โอ้ยแสบคอคักเจ็บคอ ซื้อมาแล้วยัน <laughs> ไว้หลายมือยันมันเป็นกิน อืม ผักสลัดนี่แม่ไปปลูก ได้สองต้น <laughs> แสบปากพี่น้องเลย อืม ขอโทษ น้ำลาย มะเขือเทศนี่ซื้อเราจ้ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็ซื้อเพิ่นเด้อ แต้มไปแล้ว ของเจ้าของ กำลังติด อืมแสบคอ ลมหนาวครับพี่น้องเอ้ย หนาวจนว่าเป็นไข้ สะระแหน่ บ้านเฮา หอมหอม อืมเผ็ด คำใหญ่ๆจ้ะ สมอยากอยู่ แสบคอครับพี่น้อง มาหกตัวเลยนะ อืม สองหน่วยเริ่มมาสามหน่วย มันไม่ค่อยเป็นหน่วยเลยจ้ะ ตัวสุดท้าย <coughs> อืม อืม ล้างปากบักเชอรี่จ้ะ บ่สุกหลายก็สิมีรสชาตินิดนึงเปรี้ยว เพิ่มๆจังจ้ะ แซ่บ กรอบ ให้มันออกหน่วยหลายๆโดยพาเก็บเพชรพริกเกลือกินต้นหนึ่งงามงามต้นเป็นอุ้มบักใหญ่นึงค่ะ เบิดแล้วพี่น้องเป็นไข้หวัดลงคอ ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมคลิปเมื่อนี้เด้อค่ะคันมากะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเพื่อนน้ำเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ